สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็เป็น recap การเทรดของผมอีกแล้วนะครับก็อยากที่จะให้ทุกคนได้มาดูนะครับว่าจังหวะการเทรดที่ผมเลือกใช้และเวลาที่ผมเลือกปิดนะครับมันมีความสำคัญยังไงบ้างเนาะโอเคครับมาดูกันเลยในเกมนี้นะครับผมก็เทรดพร้อมกันไปเลย3ตัวนะครับโดยเลือกไปแล้วว่าผมจะใช้ระยะเวลาในการปิดเนี่ยคือ3แท่งนะครับสำหรับผมนะทำไมถึงต้อง3แท่งนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วแท่งเดียวก็ได้แท่งเดียวก็ชนะไปแล้วใช่ป่ะเนี่ยจริงๆแท่งอันนี้ครับแท่งเดียวชนะไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าที่ใช้3แท่งเพราะรู้สึกว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะไปโดนแบบ sideway หรือเปล่าการทำ3แท่งมันทำให้เรารู้สึกมั่นใจครับว่าราคามันจะโค้ง เป็น step เล่นแบบจังหวะโค้งนะครับแล้วเราจะชนะแบบขาดลอยนะฮะไม่อยากชนะแบบวิสุดท้ายนะครับมันรู้สึกตื่นเต้นเกินไปเอาชนะแบบเนี้ยขาดลอยนะฮะมาดูกันไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ครับก็ เทรดอยู่เนาะใช้ลงครั้งละ200เหรียญนะครับถ้าชนะเกมนี้ก็จะได้เยอะหน่อยตัวนี้มีแดงหน่อยนะ มาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ดู Euro JPY นะครับที่เข้าไปตรงนี้ใช้นะครับเพราะว่าผมเห็นเป็นเฮ้ยมันบีบกรอบสามเหลี่ยมลงมาด้วยแล้วก็ข้างล่างติด trend line นะฮะดูเหมือนว่าราคาจะสามารถล่วงลงมาได้เนาะ ก็มาลุ้นกันต่อไปนะครับมาลุ้นกัน ต่อไปไปดู Euro USD กันบ้างนะครับอันนี้ก็ อันนี้ชนะแน่นอนไม่ได้ซีเรียสนะครับชนะใสๆลุ้นแค่ Euro JPY ครับ ไปดู GBP CAD บ้างอันนี้นะครับก็ ชนะใสๆนะ ผ่านไปแล้ว1แท่งนะครับเมื่อกี้ผ่านไปแล้ว1แท่งก็คือ5นาทีผ่านไปแล้วเหลือประมาณ8นาทีนะครับดู UJ นะครับว่าแท่งนี้จะทะลุลงมาไหมถ้าทะลุก็ชนะใสๆเลยนะครับสบายๆเลย สำหรับผมนะผมคิดว่าการเทรดนะครับเทคนิคไหนก็ได้ ขอแค่เราฝึกจนเราเข้าใจเทคนิคนั้นมากพอนะครับฝึกจนเรารู้สึกว่า เทคนิคนี้มันเป็นของง่ายสำหรับเราเนาะมันไม่จำเป็นหรอกครับคือมือใหม่หลายๆคนเนี่ยชอบคิดว่าเฮ้ยเรายังเข้าไม่แม่นพอเรารู้จักแค่เทคนิคนี้มันไม่แม่นเราอยากจะไปเรียนเทคนิคใหม่ที่มันแม่นกว่านะผมอยากจะบอกว่า จริงๆแล้วความแม่นเนี่ยมันอยู่ที่ส่วนตัวด้วยนะ อยู่ที่ความมั่นใจในเทคนิคนั้นคุณกล้ากดออเดอร์หรือเปล่านะครับบางทีคุณเรียนมาแหละหลายเทคนิคที่เขาบอกว่าแม่นแต่คุณไม่กล้ากดคุณไม่กล้าที่จะวิเคราะห์คุณไม่กล้าที่จะกล้ากดหนักๆหรืออะไรประมาณนี้ครับมันก็ไม่เกิดผลนะเพราะฉะนั้นแล้วความแม่นยำนะครับอยู่ที่การฝึกส่วนตัวด้วยเนาะก็ไปฝึกฝนนะครับเทคนิคอะไรก็ได้ขอแค่คุณมั่นใจและคุณเก็บสถิติมาแล้วว่ามันมีอัตราชนะมากกว่าแพ้นะครับเอาแบบชนะ 80% ขึ้นยังไงคุณก็เล่นเกมนี้รอดอยู่แล้วนะครับคุณไม่ต้องไปคาดหวังว่าจะชนะ 100% เนี่ยอะไรประมาณนั้นมันยากเกินไปนะสำหรับมือใหม่นะครับมือใหม่อาจจะไม่ได้มีความละเอียดในระดับนั้นเอาแค่แบบคุณชนะมากกว่า 80% แล้วก็ฝึกที่ตัวเองนะครับฝึกวินัยฝึกใจตัวเองแล้วก็ฝึกมองกราฟบ่อยๆนะครับมองกราฟมองทรงว่าแบบนี้ทิศทางมันจะไปทางไหนนะการเทรดแค่นี้เองก็คือขอแค่ทิศทางมันถูกต้องคุณก็จะกำไรแล้วนะครับ ลุ้นกันต่อครับตอนนี้บวกไปหมดแล้ว3ตัวUJ นะครับก็ชนะแน่นอนเห็นปะบีบกรอบสามเหลี่ยมและทะลุกรอบลงมาครับชนะแน่นอน ตัวนี้ก็มีลากกลับมานะฮะมาดูกันว่าสุดท้ายจะชนะไหม นะครับใส่ๆนะครับ3วิสุดท้ายครับผม3วิสุดท้าย เรียบร้อยนะครับปิดไปเรียบร้อยแล้ว โอเคละสำหรับมือใหม่นะครับที่อยากจะเข้ามาเทรดในตลาดนี้นะครับหรือคุณเป็นมือเก่าอยู่แล้วล่ะที่เทรดมาอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่ประสบความสำเร็จยังไม่ชนะและยังไม่สามารถเหลือกำไรในรายเดือนได้นะครับงั้นผมแนะนำไปเลยแล้วกันเนาะผมเปิดคอร์สเรียนนะครับเป็นคอร์สที่สอนเทรดแบบนี้แหละนอกจากระบบการเทรดแล้วนะครับระบบการเทรดก็คือเป็นในเรื่องของการดูจุดเข้าดูการใช้ indicator การดูแท่งเทียนการดู pattern นะครับแล้วก็การบริหารความเสี่ยงกลยุทธ์ต่างๆผมสอนให้แบบแน่นมากๆนะครับและมันเป็นความลับเลยนะที่ทำให้เราอยู่รอดในตลาดนี้ได้คุณต้องศึกษาอย่างดีนะครับตรงนี้นอกจากเรื่องระบบการเรียนไปแล้วนะครับผมยังมีระบบฝึกให้ด้วยระบบฝึกนะครับคือผมจะเขียนขั้นตอนมาว่าเริ่มต้นคุณจะต้องเริ่มฝึกจากอะไรก่อนนะครับถ้าคุณทำตามขั้นตอนเหล่านี้ได้นะครับคุณ checklist คุณตามระบบเทรดและทำตามระบบฝึกได้ในรายเดือนครับผมมั่นใจเลยว่าคุณจะมีกำไรเหลือแน่นอนนะครับแต่ขอให้ทำตามได้นะอย่าเพิ่งท้อไปก่อนอย่าใจเสาะไปก่อนเวลาที่คุณโดนขาดทุนนะครับคุณต้องทำตามแผนทำตามระบบได้คุณจะเหลือแน่นอนนะครับระบบเทรดและระบบฝึกของผมถูกออกแบบมาให้มือใหม่สามารถทำตามได้ง่ายออกแบบมาให้สำหรับมือใหม่ทำได้และเหลือกำไรในรายเดือนนะครับก็สำหรับคนที่สนใจสามารถ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับหรือสามารถ add ไลน์นะครับ LINE @chanagun เนาะพิมพ์มานะครับแล้วก็สอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับผมตั้งใจอยากทำให้คุณเทรดได้กำไรนะครับเดี๋ยวผมฝึกให้เจอกันในคอร์สครับสวัสดีครับ